สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมเก้ากุมภาครับตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยคู้บอน ยี่สิบหก นะครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอแปลงที่ดินหนึ่งแปลงครับที่มีเนื้อที่อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าตารางวานะครับซอยนี้นะครับสังเกตง่ายๆครับ เป็นซอยที่มีคาเฟ่อยู่นะครับชื่อว่า Low Battery นะครับอยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่เองนะครับอยู่ตรงปากซอยนะครับและที่ดินของเราตรงนี้นะครับจากจุดนี้ไปยังที่ดินนะครับเพียงแค่สองร้อยแปดสิบเมตรเท่านั้นเองครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ และนี่ครับคือแปลงที่ดินหนึ่งร้อยแปดสิบห้าตารางวาที่ผมนำมาเสนอกับทุกท่านถนนสาธารณะหน้าที่ดินมีเขตทางกว้างอยู่ที่หกเมตรรถสวนทางกันได้นะครับสบายๆเลย ส่วนแปลงที่ดินมีหน้ากว้างติดถนนอยู่ที่ยี่สิบเมตรก็ประมาณอาคารพาณิชย์สี่ห้องนะครับลองนึกภาพดู และมีความลึกอยู่ที่สามสิบเจ็ดเมตรเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆนะครับส่วนผังสีที่ดินแปลงนี้จะเป็นสีเหลืองยอสามขีดยี่สิบห้า เป็นที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยนะครับเหมาะมากครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อปลูกสร้างบ้านหรือสร้างสำนักงานออฟฟิศ เดินทางเข้าออกสะดวกครับซอยนี้ซอยยี่สิบหกเพราะเชื่อมต่อถึงสามซอยด้วยกันนะครับก็คือซอยยี่สิบสอง ยี่สิบสี่และยี่สิบหก ถนนคู้บอนเชื่อมต่อถนนหลายสายนะครับไม่ว่าจะเป็นรามอินทรา เรียบคลองสอง เรียบทางด่วนบางปะอินนวมินทร์หรือเกษตรนวมินทร์นะครับ และแปลงที่ดินแปลงนี้ยังใกล้กับโรงพยาบาลหลายแห่งอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสินแพทย์ โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ โรงพยาบาลอินทรารัตน์อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ ส่วนห้างสรรพสินค้าก็จะมีแฟชั่นไอแลนด์ พรมเมอนาด โลตัส แม็คโครหรือบิ๊กซีนะครับ สะดวกสบายมากครับบริเวณนี้ การเดินทางเริ่มจากรามอินทรากมแปดนะครับตัดกับถนนคู้บอนนะครับมุ่งหน้าเข้ามาในซอยคู้บอนประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร สังเกตฝั่งขวามือครับซอยยี่สิบหกจะอยู่ฝั่งขวามือ และปากซอยนี้จะมีคาเฟ่ชื่อดังอยู่บริเวณปากซอยชื่อว่า Low Battery นะฮะ จากนั้นตรงมาอีกสองร้อยแปดสิบเมตรแปลงที่ดินจะอยู่ทางฝั่งขวามือของถนนนะครับสังเกตเสาไฟฟ้าต้นนี้ครับ แปลงที่ดินจะอยู่ตรงนี้ครับ หากท่านไหนสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์ติดต่อขึ้นให้ด้านล่างนะครับ และสำหรับท่านไหนที่ต้องการฝากขายบ้านขายที่ดิน ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะครับเราทำการตลาดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมเก้ากุมภายินดีให้บริการนะครับ และที่สำคัญนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดอสังหาใหม่ๆ ที่จะเข้ามาให้ท่านเลือกก่อนใครสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม